กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะก็จะเป็นเทคนิคการเพิ่มยอดถูกใจนะครับหรือยอดไลค์นะครับของ Instagram นั่นเอง อ่ะถ้าคนที่มียอดไลค์น้อยนะครับโพสต์ ไอ จี แล้วมียอดไลค์น้อยยอดถูกใจน้อยกัน ก็สามารถเพิ่มตามผมก็ได้เลยนะครับอ่ะส่วนวิธีการนะครับก็ง่ายๆกันเลยก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นี้กันก่อนนะครับตัวในการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้นะครับเป็นการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนะครับพอเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกนะครับเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ไปเลยนะครับก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ เค บี เอ็ม Key Test กันแล้วนะครับ อ่ะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เราทำการเพิ่มนะครับยอดไลค์ในวันนี้นะครับส่วนตรงนี้เขาจะเราลงชื่อใช้นะครับสำหรับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้ว ก็สามารถกดลงชื่อใช้กันไปได้เลย อ่ะส่วนคนที่ยังไม่มีรหัสสมาชิกนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อน ก็เข้าที่สมัครสมาชิกด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ อ่าวิธีการสมัครสมาชิกนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงและนามสกุลนะตัวนี้ใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยทางรหัสผ่านขึ้นมานะครับจากนั้นก็ยืนยันนะครับรหัสผ่านอีกครั้งและก็อย่าลืมติ๊กพิธีฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับ เพื่อยืนยันนะครับว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ก็เลือกรูปภาพที่เขาให้เราเลือกไปเลยนะครับ อ่าแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยนะครับส่วนคนที่จะสมัครใช้งานด้วย Google นะสามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ตรงนี้กันไปเลย อ่าการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านมาทำการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะครับอ่าส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไปก็กดลงชื่อใช้โดย Google ไปเลยก็กดลงชื่อใช้ไปเลยนะครับ อ่ากดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับเลือกเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม Key Test กันแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ที่มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับ อ่ะก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok นะครับ YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ ก็สามารถเลือกใช้กันได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมกันไปได้นะครับ สำหรับตอนนี้ผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นะครับก็เลยเป็น Instagram ตรงนี้เลย จากนั้นจะมีหมวดหมู่ตรงนี้ให้เลือกใช้หลายหมวดหมู่กันเลยนะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ Instagram ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลื่อนดูกันได้เลย ตัวนี้ผมผมจะได้ใช้ในหมวดหมู่เพิ่มถูกใจรับประกันสามสิบวันตรงนี้เลย ก็เลือกไปเลยนะครับ การบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราเลือกใช้กันเลยนะครับ ก็จะมีหลายราคาให้เราเลือกใช้กันนะครับ ก็สามารถเลือกใช้กันได้ ตรงนี้ผมใช้บริการแรกเลยก็เลือกไปเลยนะครับ อาจจะมีคำอธิบายตรงนี้ได้อ่านการจะเป็นคำอธิบายนะครับ หรือไม่สำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันเข้าใจได้เลย ต่อมาในการวางลิงก์ครับ ก็ไปเอาลิงก์ของโพสต์ Instagram มาเลย ก็ไป Copy ลิงก์มานะครับ อ่ะ Copy มาเลยนะครับ จากนั้นก็เอาลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ หรือปริมาณ ปริมาณนะที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปก็ได้เลยครับส่วนการสักหนึ่งร้อยนะครับ ก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ต้องการคำนวณค่าใช้จ่ายให้กับเราแล้วนั่นเองก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลยนะครับ อ่ากดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เห็นแม้จะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาครับแบบนี้เลยว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับถ้าคือแบบนี้มานะครับ ก็อดจะรอกันสักครู่นะครับเพราะเว็บไซต์ใช้เวลาในบริการกันนิดนึงตัวนี้ระหว่างที่รอเว็บไซต์บริการให้กับเราอยู่นะครับ ผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นเมนูนะครับ การเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับ ก็จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่างเปาเลตนะครับชิวเพย์นะครับชิวเพย์ตรงนี้จะมีหลายช่องทางให้กับเราเลือกใช้กันด้วยนะครับ ก็จะมี TrueMoney เลยธนาคารต่างๆเข้าร่วม และก็ตู้บุญเติมตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้นะครับหรือว่าใช้ของคริปโตตัวนี้ก็เป็นการเติมเงินของต่างประเทศสามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะครับพวกบิตคอยน์ ยู เอส ดอลลาร์ก็สามารถใช้งานกันได้ด้วย หรือว่าจะใช้ของ TrueMoney Wallet เลยก็สามารถทำตามคำแนะนำด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อจะขึ้นมากับเราได้เห็นกันเลยสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับจะมีออเดอร์ดีบริการที่สั่งซื้อและจะมีลิงก์ที่เราใส่เข้ามากันด้วยก็สามารถคลิกเข้าไปผู้ตรวจสอบก็ได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้นะครับก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตัวนี้ก็ได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการจากตัวนี้ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมกันไปแล้วนะครับ ก็สามารถเลื่อนดูก็ได้เลยนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามานะครับแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยแค่ copy ลิงก์ตัวนี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์นี้ครับได้ง่ายๆกันเลยแถมยังได้อัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับหากคุณผู้ชมต้องการที่จะสร้างรายได้นะครับ ก็สามารถเข้ามารายละเอียดตรงนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนกันก่อนได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือก็ได้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้ ก็เข้าไปหน้าคำจะเตือนใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เลยครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะครับ ก็จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือ และก็ช่องทางแอดไลน์นะก็สามารถเลยต่อได้นะครับ เอาละครับเพิ่มการไปเสียเวลานะครับ เราเปิดคลิปมาเลยกันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ อ่ายอดอ่าไลค์หรือยอดถูกใจของเราเพิ่มมาหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่ นะก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้นะครับเพื่อดูว่าเว็บไซต์บริการที่เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยังนะครับ อ่าก็เพิ่มมาเป็น เก้าสิบสอง กันแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบสี่นะตอนนี้เพิ่มมา เก้าสิบสอง กันแล้ว ก็จะเพิ่มมาแบบนี้เรื่อยๆกับเราจนครบกันเลยนะครับ เห็นไหมก็ถือเพิ่มเข้ามากับเราเยอะมากๆแล้วนะครับ ก็เหลือนิดเดียวเอง อ่ะตัวนี้ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะใช้เว็บไซต์นี้ครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผลการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ อ่ะส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนก็สวัสดีครับ